คู่กับพี่สักเพลง
ได้ดิ
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา นางจันคนเก่าเล่าว่า ยายตาคำนาสองคน
ตีน้ำพอจะส่งแทนไปไม่ได้ใครต้องการให้มาต้องการให้ใครต้องเต้นแม่โอ้ได้ค่าต้องบานให้มาต้องกองที่มาเต้นยาวยาวไม่ได้ค่าต้องการให้อ้าวเด้งยังก็ไม่เด้งก็ได้เออ
อะไรอ่ะ ชวนน้องชมจันเจ้าค่ะอาจารย์แมนจันจ้าขอข้าวขอแกง
ไม่ได้ค่าเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวบายอ้าวตั้งใจไม่ได้ขาที่แน่อ้าวตั้งใจไม่ได้ขาที่แกต้องแต่งไม่ได้ตั้งใจอะไรไม่ได้ก็ได้ต้องแต่ที่ข้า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 ทุกคนที่หายไปยังไงอ้าวทำไมแล้ววันนี้
เออเดี๋ยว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  มึงมั่วแหละ มึงมั่ว มึงคิดว่าคนวัชิระบารมีไม่มีอีสานเหรอ ถามจริง
ทำไม
มึงร้องมั่วอ่ะ มึงอายเขาไหมเนี่ย
อุ้ยมึงเขาฟังกันออกทั้งนั้นเลยเอาสิ
ฟังออกอะไรอ่ะ
ลุก
ไม่ต้องดนตรีไม่ต้องมึงร้องเดี๋ยวถ้าร้องไม่ถูกจะถีพิกกิ้งเลยเนี่ยมา อ่ะมึงร้องอ่ะมา
ไม่ได้ให้ต้องทานที่ข้าตั้งแต่ไม่ข้าต้องไหลไหลอ้าวแดงได้ไปกระเดงทั้งข้าอ่ะต้องได้ไปเดงทั้งข้าอ่ะคนงามเออ
นั่นกลายเป็นกูผิดเฉย